อ่ะสวัสดีนะครับ เอ่อ ดู ดูนี่ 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 อันนี้คือมาแนะนำโปรไออ่า เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะมีการปิดเสียงนะฮะ เอ่อ อันนี้ก็คือตัวแผ่นในแผ่น Photoshop นะครับ อ่า เราจะเลือกหัวข้อให้เลยว่าต้องการเรียนเกี่ยวกับอะไรฮะ อ่า อ่า ของผม ผมแนะนำว่า เออเนี่ย ให้เรียนรู้สี่หัวข้อสุดท้ายนี้ก่อนเนี่ย เรียนสี่หัวข้อสุดท้ายเนี่ยครับ แล้วกลับไปเริ่มหนึ่งใหม่ แล้วก็มาถึงตรงนี้ เนี่ยมาถึงตรงนี้ใหม่ คือเนี่ยเรียนตั้งแต่เนี่ย รู้จักกับ layer นะ การสร้าง layer เออเนี่ยทำไป ก็อันนี้คือจะมาแนะนำมา ผมลองดูกดสักอันหนึ่งนะ คือกดดูจะมาเป็นวิดีโอที่เขาสอนมาเงี้ยแหละครับ
เอาละครับมาที่เรื่องนะครับสำหรับหน้าจอของตัว Photoshop มีค่อนข้างเยอะนะครับหลายๆส่วน
อ่าฮะเขาจะสอนมางี้เลยนะครับ โอเคครับ
เดี๋ยวผมจะแนะนำเป็นหมวดใหญ่ๆ
อ่า กดออกเขามันเรียนได้ต่อ โอเคครับ ไม่ต้องอะไรมากครับ โหลดไปใช้เลยฮะ อันนี้คือผมเอามาจากหนังสือนะ ผมแนะนำว่าไปซื้อหนังสือเขามา เขาดีเหมือนกันนะ อันในในหนังสือจะเขียนละเอียดกว่านะ อันนี้คือสอนคร่าวๆครับ หนังสือเขียนละเอียดกว่ามากครับ